กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน สบายดีป้าลุงสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะลูก ลุงป้าเอาอาที่เขามาเบิ่งมาส้มคลิปสองยายเงิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ้าหน่อยยุกิก็เว้าเป็นแล้วนะลูกยุกิก็สิสบายดีป้าลุงฮักกับเขามาพี่น้องเอ้ยให้เบาใจเพิ่นเอาลูก ถ้าเฮาออกไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องมาเปลี่ยนเพิ่น พ่อใหญ่พามกับน้องชายเฮ็ดสวนก็เลย มาถามเพิ่นว่าลุกได้อยู่บ่ลุกได้แล้วเพิ่นออกไปเอาแบะออกไปผูกพี่น้องเอ้ย คือมินข้าวปลาในมือ เอาไปแกงปลาพี่น้อง แกงปลาต้มมะขี้หอย บอกเลยไหมว่าฉันโสดตึ๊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 ด บางมื้อก็สิเจ็บแห้งพี่น้องบ่ใจบางมื้อก็สิเจ็บคอย บางมื้อก็สิเจ็บธรรมดาเนาะพี่น้องอาการมันคือบ่ปกติเนาะ แต่บาดเจ็บน่ะเพิ่นจนสิไหายพี่น้องลูกยามมื้อเช้าน่ะเจ็บแห้งแห้งตีจนบ่ได้ถ้าว่าเจ็บแห้งบ่แห้งเพิ่นว่า เมื่อได้เพิ่นเจ็บแห้งน่ะ จนเพิ่นเพิ่นจนบ่ลุกพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะๆเล่นลูกเลย เล่นห้องแม่ป้าฝากให้ โอ้ เหี่ยแล้วพี่น้องเหี่ยแล้ว หั่น เออโอ้ย อยากได้ด้นะน่าดีนะ เราอยากได้บ่ลูก อีหลาเอาบ่ได้เด้อลูก อืม โอ้ย อะ อันมื้อคืนนี่เนาะพี่น้องอันเฮาแซดอันอันนี้น่ะแบบว่าเป็นการถามซื่อๆเนาะพี่น้องถามถามเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องยังบ่ได้ยังยังบ่ได้ตัดสินใจว่าสิผ่าสิหยังได้พี่น้องแค่ปรึกษานะปรึกษาเบิ่งเพราะว่า หลายคนก็หลายเว้าเนาะพี่น้องแบบเฮาก็อยากลองแบบอยากลองไปนวดจับเส้นลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเทื่อผู้ คันว่าว่าพื้นว่าถ้าได้ไปไทยเนาะโอ้ยน้ำลายแตกปูๆ ถ้าได้ไปไทยเนาะพี่น้องลงส่งน้องผู้ซีนี่เฮาก็ว่าเฮาสิไปหาหมอนวดอยู่ไทยนะพี่น้องให้เขาเจ้าลองจับเส้นให้ลองเบิ่งเถอะว่าเขาเจ้าดึงออกได้หั้นนะพี่น้อง อันนี้เนาะหลายคนก็ว่าบางบางบางคนก็ว่ามันบ่เป็นตาย้านดอกสาวซุยว่าซั่นเจ้าก็ แบบอย่าอย่าเพิ่งเว้าไปไปก่อนหั้นนะแต่เนาะเฮาเฮาผัดผัดผัดบ่เคยเป็นเนาะพี่น้องบางคนเพราะว่า ถึงขั้นเป็นพิการได้เพราะว่าต้องรีบรักษาได้เพราะว่าจงไว้เฮิงบ่ได้ได้โรคอันนี้เพราะว่าเฮาผัดบ่เคยเป็นแน่นะพี่น้องเฮาผัดเนาะเว้าง่ายๆซะในตระกูลรุ่นชาติเฮาผัดบ่เคยมีผู้ใดเป็นเนาะคันเป็นแบบ มีแต่ผู้เดียวมีแต่ปู่หั่นแหละเป็นพี่น้องเอ้ยก็เห็นก็คือเราเป็นพิการเนาะตอนเราสิตายนะพี่น้องว่ากระดูกทับเส้นเราบ่ได้ไปผ่าเนาะ มันก็มันมันก็คิดแน่ได้เนาะพี่น้องแบบมันก็ว่าบ่ย้านก็เป็นตาย้านแน่เนาะ เฮาก็ปรึกษาทางนั้นปรึกษาทางนี้หลายคนก็ให้ความแนะนำมาบางคนก็ว่าลองรักษาหากินยมกินยาซะก่อนแบบหา แบบคือพี่เฮาเพิ่นแนะนำมาก็ว่าให้ลองนวดเฮาก็สิไปนวดลองเบิ่งคันว่าเพิ่นว่าได้ลงไปนำน้องผู้ซีลงไปไทยนะพี่น้องเฮาก็สิไปหาหมอนวด ให้เพิ่นจับเส้นให้ลองเบิ่งเนาะ ว่าบ่อนหญ้าเซาซุยบ่อนหญ้าเซาซุยอยู่ก็มีอยู่เพิ่นน่ะหมอจับเส้นพี่น้องเฮาก็สิไปหาแม่ย่าเลยเนาะไปหาแม่เบาใจหั่นล่ะพี่น้องใส่ลูกอันนี้ เล่นซะก่อนลูก หมอที่อันซาซุยเอาลงในซ่องซาซุยเบาใจหั่นแหละพี่น้องหมออันทวุฒิอยู่อันบ้านบ้านนั่นแหละพี่น้อง อยู่บ้านดุง เพิ่นว่ารักษาทางแบบทาง กระดูกทับเส้นโดยเฉพาะเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็เฮาเฮาถามแบบเฮาปรึกษาเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็ล่มนำ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนั่นเด้พี่น้องเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าถ้าสะดวกก็ให้เขามาปรึกษาเพิ่นว่าโอ้เนาะพี่น้องคันมันใกล้ก็เฮายังว่าสิเข้าไปนี่บัดอยู่ลาวพี่ อันเฮาถามเพิ่นว่า <coughs> ถ้าแม่นกระดูกถ้ากระดูกผ่าเส้นนี่ผ่าตัดแบบสองกล้องนี่เท่าใดเพิ่นก็บอกราคามาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ล่มน้ำดนอยู่เมื่อคืนนี้เนาะ แชทถามเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเฮาก็ปรึกษานั่นเนาะ เพิ่นว่าแสนห้าพันบาทพี่น้องโอ้ยแสนห้าหมื่นบาทพี่น้อง นี่ราคาเพิ่นบอกมาพี่น้อง นี่พี่น้อง ราคาที่เพิ่นบอกมา นี่นี่พี่น้อง นี่ แสนห้าหมื่นบาทเพิ่นว่าพี่น้อง เฮาก็ถามเพิ่นว่าผ่าตัดแล้วมี ผลข้างเคียงหรือว่าผลเสียหยังบ่เพิ่นว่าส่วนหลายน่ะ ส่วนหลายน่ะสิสิดีเลยเพิ่นว่า แต่ต้องเข้ามาแบบปรึกษากันก่อนมาเบิ่งก่อนอิหยังทำนองนี้นะพี่น้องเพิ่นก็ให้คำปรึกษามาจังซี่เนาะแต่บางคนก็แนะนำขึ้นเวียงพี่น้อง พังเบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็ มัน เฮาก็บ่ได้ล้อเล่นกับอันอาการเบาใจดอกเนาะแบบว่าก็พังไปเบิ่งซะก่อนน่ะนะพี่น้อง รอพังไปเบิ่งอีกซะก่อนเนาะมันเฮาก็บ่ทันอยากผ่าได้พี่น้องแบบ กินยมกินยาอิหยังไปซะก่อนนะพี่น้อง ค่าผ่าค่าใช้จ่ายมันก็แพงหั้นนะพี่น้องแพงหลายเนาะถ้าแม่นแต่ว่าเฮาบ่ทันซื้อรถนะก็แต่เฮาบ่ทันซื้อรถซื้อร่างนะก็สิได้อยู่พี่น้อง แสนหานี่ก็ไปผ่าก็สิได้อยู่อันนี้ผัดเงินไปโฮมสลดเบิดนะพี่น้องก็เลย อ่ะพังไปซะก่อนเนาะ พังไปตามอาการมันนั่นแหละเนาะเป็นจังได๋ก็ดี บ่พึ่งกระโตกกระตากไปเนาะ <laughs> ก็แค่ไปปรึกษาไว้ทั้งนั้นทั้งนี้หั้นนะพี่น้อง ปรึกษาไว้ก็ใครก็บ่ปรึกษาเนาะเฮาก็ไผฮู้ก็ให้คำแนะนำมาแบบ ถามกันไปหั้นนะเนาะ บรรเทาอิหยังสิพอบรรเทาไปซะก่อนนะ ก็เป็นหลายคนอยู่ดอกกระดูกทับเส้นกะ โอ้บ่บ่ลูก บางฐานก็พาบางฐานก็บ่พาเพิ่นก็แนะนำเข้ามาหลายคนเนาะโอ้โดยโดยหลายอย่างนอนบ่ลูกบ่ไปอีแม่สิพานอนปะ ถ้าอยากไปนวดเบิ่งก่อนแหละที่สำคัญก็นวดจับเส้นเถอะว่าเขาเจ้าเก่งเนาะพี่น้องเขาเจ้าดึงเส้นออกได้แล้วก็คือสิคือสิโอเคเนาะพี่น้องดึงเส้นออกได้แล้วก็คือสิ ดึงออกแต่กระดูกนะพี่น้อง แต่อีนั้นมันลั่นมันลั่นโปกโลด ไปย่อกระสอบเขาแล้วลั่นโปก เปรียบเป็นยังลูกจะครึ่งงี่เง่าเอามือหนึ่งมือเดียวถ้าบาดเลยฮะ ว้ายอีแม่ขอโทษ นี่ขอปาก <laughs> เดี๋ยวยินไหมว่าฉันโสด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์จ้า ตึงจะตึงตึงจะจะตึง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 จะอะจะอะดึงดึง มันเป็นจังไดวะ คือเป็นสีจังหอนๆวะ แอร์มันบ่เย็นบ่ แอร์บ่เย็นบ่ บ่ลูกหลาหลาฮ้อนสมบ่ลูก เปิดเอออุ้ยเปิดอะไรวะ มันคือจากเป็นสีจังหอนๆมันคือบ่เย็นคือเมื่อคืน <laughs> จัง อะเจ อะเจเจเจ อะเจเจเจ จึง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 จะจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงตั้งขลมตั้งขลมผสมไข่เน่า <laughs> พ่อพ่อพี่น้อง โอ้โหโอ้โหเอาเปิดนอนก่อน หลายยังนอนบ่ลูกบ้า ฮะ หลายนอนบ่ก่อน ก่อนค่ำ ก่อนค่ำอีแม่ ก่อนค่ำอีแม่ซุย อันนั้นจะทำ ตึงเอออีลามันได้นอนละได้ อีลามันได้นอนละได้ยังใช้ห้องเรียนจันลูกอะ ครับก่อน คำแก้ว คำแก้วลูกอีแม่ สื่อก็แล้วแต่ผู้สิเอิญพี่น้องเอ้ย สื่อก็ดีถ้านั้นป้ามากกับป้ามากกับเอิญอีอาก้อยพี่น้อง สื่อก็ดีแล้วแต่สิเอิญนะ อีนาใหญ่ก็มีสื่ออีนาใหญ่ธรรมดาเขาเอิญแม่มันพี่น้องเลยนาใหญ่ก็มาเอิญลูกนั่นอีก แล้วแต่สิเอิญพี่น้องเลย ป้าดามมากก็มาเอิญอีอาก้อย แล้วแต่ผู้สิเอิญอ่ะเอิญไปโลดว่ะ ไปเอิญได้ก็ตามสบาย ใช้ลูกใช้โอ้ ของมอนแอร์ลงบ่ หรือจังเป็นสีบ่อยากเย็น หรือว่าบ่ได้ล้างหึงแล้วมันเป็นจักสีบ่เฮาก็บ่ได้เปิดใช้งานตั้งเป็นเดือนสองเดือนเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นนอนเทิงเฮือนก็บ่ได้เปิด เอานอนซะติ ป้าออกป้าซะนะ เราอยากกินปุบ่ลูกอะ อยากกินปุ อยากกินปูปั้มอะ งี่เง่าเด้ โอ้ย โอ้ย บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเปิดแอร์ไล่กัน ไปออกนอกไปนี่มันถึงเวลาแล้ว มาทางนี้พี่น้อง สองพ่อลูกกินข้าว เป็นได้แซ่บอยู่บ่
อะไรปลาลูกที่เขาลูกเรือ
อืม กินข้าวเช้าพี่น้อง
ไปพี่น้องมันของมันภาพลูก
แจ่วเป็นไงพอดีอยู่พอ
อืม
อีกินข้าวแล้วไปโรงเรียนเด้อลูก
มันไปโรงเรียนมันไปเรียนกู พ่อผมเนาะ กลับบ้านหรอ
ไปโรงเรียน
เนาะ
บ่
นะ ในวัด
เอาบ้านมันบ่มีหมูลาย
มันก็วุ่นหรอ
ไปเฮียนหั้นแล้ว มันอยากได้หนังสือ อยากจะสลาดสลาดอยู่ โอ้เสียงมุกดาหายวุ้ยๆเลยไปส่วนนี่หมุกโป้งเฮียนน้ำแหน่มันบ่ไปรายเดือนแหละ มันออกเลยบ่
อืมว่ะว่ะแม่แม่มาจังสิไป
อ้าวบัดแม่มาคือบ่ไปหั่นนะ
บ่จักมันอะไร
อืม
อืม
อาหารเช้าเฮาก็
กลางปลาต้มหอย
แกงปลาต้มหอยพี่น้อง
อืม
ปลาซื้อมาแต่ตลาดมื้อเลยแกงปลาก็แซ่บอยู่
อืม
พอกินอยู่บ่ เฮาบ่ได้ใส่น้ำลายให้งวดแล้วเฮาบ่ใส่น้ำลาย ห่อสมจะได้เบิดแหละ
หอยเหรอ
โอ้ยปลาเนี่ยมันกลายครับผสมมันสิเป็นเน่าเลยแหละ
ชมตายังเรื่องซื่อๆ
อะไรติ เขาเห็นอะไรวะ
นักว่ามึง
เขาเห็นอะไรวะมันคือผสม
มันแม่มันไปมันว่ามันว่ามันว่าบ่ไปบ่อยากเรียนว่ะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ลาสำนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ่อมันว่า